สวัสดีครับวันนี้ ใครเจอปัญหาตัวเองไปต่างประเทศ แล้วพูดภาษาเขาไม่เป็นแล้วคำว่าโง่วิ่งใส่สมองตัวเองนะครับ อันนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า เส้น ที่แปลจากความหมายสมองของผู้สร้างภาษาเนี่ย มัน เป็นยังไงนะครับ ถ้าไปไม่ดีก็จะไปเห็นใน หัวคนสร้างภาษานะครับ ถ้าไปดีๆก็จะเห็น ภาษานี้ติงตองนะครับ คนคนวาดลายเส้นขึ้นมาแล้วแปลความหมายลายเส้นตัวเอง ให้ฟังเนี่ย มันเป็นคนติงตองนะครับ ใครอยากเรียนก็ไปหัดวาดวาดลายเส้นอะไรก็ได้นะครับ ที่ตัวเองไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็มองเห็นคนสร้างภาษามันบ้านะครับ มันติงตองนะครับ ใครพูดไม่เป็นก็ โง่ไปนะครับ ไม่รู้จักวิธีครับ มองดูคนสร้างภาษานะครับ ไปประเทศอื่นก็โง่ๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องฉลาดหรอกครับ